เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับสำหรับงานไม้งาน ดี ไอ วาย นะครับที่ควรจะต้องมีนั่นก็คือตัวโต๊ะเลื่อยวงเดือนตัวนี้นะครับซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ในการตัดไม้นะครับตามขนาดและก็องศาที่เราต้องการได้เลยนะครับตัวนี้จะเป็นโต๊ะเลื่อยวงเดือนขนาด สิบ นิ้ว หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ของ Bosch นะครับในคลิปนี้ผมก็จะพามารีวิวพร้อมทดสอบการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับฟังก์ชันต่างๆของตัวเครื่องและวิธีการใช้งานนะครับ เพราะว่าท่านใดตอนนี้นะครับกำลังมีโครงการอยากจะได้ตัวโต๊ะเลื่อยวงเดือนนะครับไว้ใช้งานที่บ้านสักตัวนะในงานช่างงาน ดี ไอ วาย เกี่ยวกับงานไม้นะครับเรามาดูของ Bosch ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการใช้งานที่ดีได้เลยนะครับเพราะเขามีฟังก์ชันต่างๆมาให้ครบเลยนะครับเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยครับ สวัสดีนะครับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมารีวิวนะครับเป็นโต๊ะเลื่อยวงเดือนขนาด สิบ นิ้วของ Bosch นะครับรุ่นของเขาก็คือ GTS สองห้าสี่ นะครับเป็นโต๊ะเลื่อยวงเดือนขนาด สิบ นิ้ว หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะครับราคาทั้งกล่องเนี่ยจะอยู่สักประมาณ แปดพัน กว่านะครับเผื่อท่านใดกำลังสนใจนะครับเป็นโต๊ะเลื่อยวงเดือนไว้ใช้งานที่บ้านสักตัวมาดูของ Bosch ตัวนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาลองมาดูกัน ก่อนอื่นเลยนะครับหลังจากที่เราแกะกล่อง ของตัวเครื่องออกมาแล้วนะครับเขาก็จะมีชิ้นส่วนของตัวขาตั้งรวมถึงอุปกรณ์ในการติดตั้งนะครับมาให้ทั้งหมดนะครับเราก็ทำการประกอบเลยนะครับซึ่งตรงนี้เขาก็จะมีคู่มือต่างๆเนี่ยมาให้นะครับในการประกอบ โดยหลักๆเลยเราประกอบขาตั้งทั้งสี่ตัวนะครับเข้าด้วยกันนะครับแล้วเราก็สามารถยกตัว เครื่องนะครับของเลื่อยวงเดือนเนี่ยขึ้นไปวางนะครับด้านบนของขาตั้งทั้งสี่ได้เลยแล้วก็ยึดด้วยสกรูนะครับ ตามบริเวณขาตั้งของเขานะครับ ทั้งหมดเท่านี้เองก็สามารถติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเรามารีวิวภาพรวมของตัวเครื่องกันนะครับว่ามีส่วนประกอบต่างๆเนี่ยอะไรกันบ้างนะครับโดยเริ่มต้นเลยขนาดของตัวโต๊ะนะครับตัวนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าเซนความยาวรวมนะครับตัวนี้จะอยู่ที่ประมาณหกสิบห้าระยะที่เขาสามารถตัดได้นะครับจากตรงนี้นะครับจนถึงรั้วนะครับด้านข้างเนี่ยจะอยู่ที่สูงสุดได้ยี่สิบแปดเซนนะครับแต่เราสามารถที่จะเพิ่มนะครับความยาวในการตัดได้นะครับซึ่งตรงนี้เขาสามารถเพิ่มได้สูงสุดถึงห้าสิบสี่ ห้าสิบสี่เซนนะครับโดยด้านล่างตรงนี้เขาจะมีที่ปลดล็อกให้นะครับพอเราปลดล็อกตัวนี้แล้วเราสามารถที่จะเลื่อนโต๊ะนะครับตัวนี้เพิ่มความยาวได้แล้วเราก็มาสามารถดูระยะที่นี่ได้นะครับ เนี่ยปรับระยะตามนี้เลยนะก็สูงสุดเนี่ย คือได้ที่ห้าสิบสี่นะครับตามที่สเกลเขามีมาให้นะครับ ห้าสิบสี่เซนเมื่อเราได้ระยะแล้วเราก็ล็อกนะครับมันจะทำให้ระยะในการตัดตรงนี้เพิ่มมากขึ้นอยู่ที่ห้าสิบสี่เซนนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นการใช้งานตัวการปรับความยาวของตัวโต๊ะก็จะทำลักษณะแบบนี้นะครับ สามารถใช้งานได้ง่ายนะตัวนี้ส่วนตัวรั้วนะครับรั้วก็ต้องบอกว่าเป็นรั้วที่มีความแข็งแรงนะครับเวลาเราทำการเลื่อนนะครับล็อกตำแหน่ง นี่นะครับเราก็สามารถดูตัวเลขนะครับตามระยะได้ที่นี่เลยนะครับแล้วการล็อกนะครับเขาจะล็อกให้สองฝั่งก็คือเขาจะดึงทั้งสองฝั่งเนี่ยเข้าหากันมันจะทำให้รั้วตัวนี้เนี่ยอยู่แน่นยึดติดกับที่แบบนี้เลยนะครับแน่นไม่มีการ ขยับหรือว่าโยกได้นะครับ ตัวอย่างนะครับผมล็อกที่ประมาณสิบเซนนะครับ นี่นะครับรั้วก็จะแน่นเลย เดี๋ยวผมจะลองวัดระยะให้ดูด้วยนะครับ อันนี้เราวัดจากตัวเลื่อยนะครับ มาถึง ระยะสิบเซนก็พอดีนะอยู่ที่ประมาณสิบเซนพอดีเลยนะครับ ก็โอเคนะก็คือแนะนำว่าตอนใช้งานก็ควรลองวัดระยะดูด้วยนะครับตอนที่เราเซตระยะนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับ ในเรื่องของนะครับความตั้งฉากระหว่างตัวโต๊ะกับตัวใบเลื่อยเนี่ยผมลองเช็คแล้วนะได้ที่เก้าสิบพอดีเป๊ะๆเลยนะครับที่ศูนย์องศานะครับศูนย์องศาของตัว ตัวเครื่องนะครับตรงนี้ผมลองเช็คฉากแล้วได้เก้าสิบเลยนะครับ ด้านบนนะครับจะมีตัวกาดนะครับป้องกันตัวใบเลื่อยมาให้ตัวนี้นะครับสามารถที่จะเปิดขึ้นได้นะครับ เวลาเราใช้งานนะครับเสียบไม้เข้าไปเนี่ยตัวนี้เขาจะยกขึ้นให้อัตโนมัติตามความสูงของไม้ที่เราต้องการใช้งานเลย แล้วก็ด้านหลังตัวนี้ก็จะมีตัว ที่ป้องกันนะครับไม้ดีดกลับด้วยนะครับป้องกันอาการแบบเวลาเราตัดไปแล้วนะไม้เกิดอาการดีดนะตัวนี้มันจะเป็นเหมือน ตัวฟันนะครับที่ช่วยป้องกันไม่ให้ไม้เนี่ย นะครับเคลื่อนที่ไปข้างหลังนะป้องกันไม่ให้เกิดอาการ kickback นั่นเองนะครับมีทั้งสองฝั่งเลยนะ นี่ครับ ซึ่งตัวนี้นะครับถ้าใครไม่ต้องการใช้ก็สามารถที่จะถอดออกได้ง่ายนะครับเขาจะมีตัวถอดตรงเนี้ยออกง่ายๆเลยดึงออกแบบนี้เวลาใส่ก็ใส่ได้ง่ายนะครับ มาดูนะครับไอ้ตัว cover ตัวนี้นะครับตอนที่เราประกอบนะครับเราต้องใส่ด้วยตัวเองนะครับซึ่งตัวเนี้ยเราสามารถที่จะเปิดตัว cover นะครับ ตรงหน้าโต๊ะเครื่องเนี่ยตรงนี้ขึ้นมาได้นะ นี่นะครับแล้วตอนใส่เนี่ยตรงนี้เขาจะมีน็อตนะแล้วก็ตัวเพจเราก็แค่ถอดออกมาแล้วก็ใส่ตัวนี้ทั้งชุดเข้าไปเลยนะครับสวมเข้าไปแล้วก็ล็อกน็อตเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็วิธีการเปลี่ยนใบก็เช่นเดียวกันนะครับตรงนี้ เขาจะมีตัวประแจมาให้สองตัวนะตัวนี้จะเป็นตัวที่ใช้ล็อกนะครับเราต้องล็อก ตัวใบก่อนแบบนี้นะครับเพื่อไม่ให้มันหมุน เมื่อเราล็อกใบแล้วนะครับเราก็จะใช้ประแจอีกตัวหนึ่งเนี่ยขันที่ตัวหัวน็อตเขานะครับเพื่อที่ทำการ เปลี่ยนใบหรือว่าใส่ใบใหม่นะครับก็สามารถทำได้ด้วยประแจสองตัวนี้นั่นเองนะครับเมื่อเราทำการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆเสร็จแล้ว ตัวเพจ เราก็สามารถใช้เพจเนี่ยปิดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ ทำได้ง่ายนะครับ ด้านหลังนะครับตรงนี้ก็จะมีที่ดูดฝุ่นนะครับเราสามารถต่อกับเครื่องดูดฝุ่นด้านหลังตัวนี้ได้นะครับผม ฝั่งด้านขวาของตัวเครื่องตัวนี้ก็จะมีตัวพูสติ๊กนะครับหรือว่าที่ดันไม้นั่นเองนะครับ ตัวนี้มาให้แล้วก็มีที่เก็บมาให้นะครับแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของที่เก็บไอ้ตัวรั้วนะครับเวลาที่เราอาจจะไม่ได้ใช้นะครับเราก็สามารถมาเก็บที่นี่ได้ หน้าเครื่องนี้ก็จะมีตัว สเกลนะครับที่ไม้บรรทัดในการวัดในการตัดก็มีให้ทั้งสองฝั่งนะครับต้องบอกว่าสเกลก็มีตัวใหญ่มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับของตัวเครื่องตรงนี้นะครับ ก็จะมีตัว ที่ตัดนะครับแบบปรับองศาได้นะครับ ตัวนี้เราสามารถที่จะใส่ เพื่อใช้ในการ นะครับ ปรับองศาได้นะครับ สามารถปรับองศาได้ถึง เนี่ยหกสิบองศาเลยทั้งสองฝั่งนะครับ นี่ครับก็มีที่เก็บให้เรียบร้อยนะครับ สายไฟก็มีที่จัดเก็บให้นะครับ ส่วนด้านหน้าของตัวเครื่องนะครับ มาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่ปรับในเรื่องของความสูงต่ำของตัวใบเลื่อยนะครับ เราสามารถหมุนปรับ ได้ที่นี่เลยนะครับ หรือว่าจะปรับองศาเราแค่ปลดนะครับ ตัว ล็อกตัวนี้ เราก็สามารถปรับองศาได้นะ ถึงประมาณ สี่สิบห้า องศานะครับ หมุนไปทางขวาก็คือการล็อกนะครับ มาดูในส่วนของปุ่มสวิตช์กันบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับสวิตช์เนี่ยเวลาเราจะใช้งานเราต้องเปิดฝาสีแดงๆตรงนี้ออกแล้วก็ใช้นิ้วของเรากดนะครับ ปุ่มสีเขียวเพื่อเปิดเครื่องนะครับ เมื่อเปิดเครื่องเครื่องทำงานเสร็จเนี่ยเวลาปิดเราสามารถใช้มือตีที่ปุ่มแดงตรงนี้ได้เลยนะครับ เพราะปุ่มแดงตัวเนี้ยมันจะนะครับเชื่อมต่อกับปุ่มปิดพอดีนะครับ จะใช้เข่าตีก็ได้นะครับ ก็จะสะดวกนะเวลาเรายืนทำงานอยู่ เวลาเปิดเสร็จแล้วทำงานเสร็จแล้วใช้เข่า ตีลงไปนะครับ ก็สามารถที่จะใช้งานได้สะดวกนะครับส่วนปุ่มแดงด้านบนตัวนี้ก็คือปุ่มรีเซ็ตนะครับ เวลาเครื่องมีปัญหาเราก็สามารถกดปุ่มรีเซ็ตที่ตัวเครื่องตัวนี้ได้เลยนะครับ โดยคร่าวๆภาพรวมของตัวเครื่องก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาทดสอบการใช้งานแล้วก็ลองตัดกันดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ก่อนไปทำการทดสอบตัวเครื่องนะครับผมจะมาแนะนำโปรโมชั่นดีๆจาก Bosch นะครับสำหรับท่านใดที่กำลังสนใจ เครื่องมือช่างของ Bosch อยู่เราสามารถที่จะใช้ สิทธิ์ในการซื้อนะครับกับโปรโมชั่นนี้ได้เลยโปรโมชั่นแรกนะครับซื้อ Bosch ยังไงก็คุ้มนะครับตัวนี้จะจัดตั้งแต่วันที่ สิบห้า ตุลาจนถึง สามสิบเอ็ด ธันวานี้นะครับ เพียงแค่เราซื้อสินค้าของ Bosch ครบนะครับตามที่เขากำหนดนะครับอย่างเช่น ห้าพัน บาทเนี่ยก็จะได้รับเป็นไขควงมือนะครับมูลค่า สามร้อย กว่าบาทนะแล้วก็ถ้าครบ แปดพัน บาทก็จะรับเป็นกระเป๋า เครื่องมือช่างนะครับมูลค่าอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่าบาทแต่ถ้าซื้อครบ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับรับเป็นชุดเครื่องมืออเนกประสงค์นะครับประมาณหนึ่งร้อยแปดชิ้นเนี่ยมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะครับ มาดูโปรโมชั่นที่สองนะครับเพียงแค่เราช็อปสินค้าของ Bosch ครบ ห้าพัน บาทนะครับจะได้รับสิทธิ์พิเศษถึงสามต่อนะครับต่อแรกก็คือได้รับชุดไขควงมือ มูลค่านะครับอยู่ที่สามร้อยกว่าบาทตามที่ผมได้บอกไปข้างต้นเลยนะครับส่วนต่อที่สองเนี่ยเราสามารถที่จะแลกรับส่วนลดนะครับเครื่องมือช่างไร้สายสิบแปดโวลต์ได้อีกสี่ร้อยบาทนะครับและต่อที่สามนะครับเราสามารถที่จะเพิ่มคะแนนโปรมิกนะครับรับแลก ตัวแบตเตอรี่สิบแปดโวลต์ของ Bosch ได้ในแอปพลิเคชัน B-Connect ด้วยนะครับเพียงลงทะเบียนในส่วนของเครื่องมือช่างไร้สายในแอปพลิเคชัน B-Connect ของ Bosch นะครับ อีกหนึ่งโปรโมชั่นของ Bosch นะครับสำหรับท่านใดที่ซื้อสินค้าในกลุ่มเครื่องมือช่างไร้สายสิบแปดโวลต์นะครับเราสามารถที่จะแลกซื้อแบตเตอรี่ขนาดสามแอมป์นะครับบวกแท่นชาร์จนะครับในราคาพิเศษได้ปกติอยู่สักประมาณ สองพันห้าร้อย นะแต่ถ้าเราซื้อนะครับในช่วงนี้เนี่ยจะได้ในราคาพิเศษอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับต้องบอกว่าสินค้าในชุดนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับดังนั้นท่านใดกำลังสนใจเครื่องมือช่างไร้สายของ Bosch อยู่ก็สามารถซื้อในช่วงนี้ได้เลยนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบการใช้งานตัวเครื่องกันเลยนะครับโดยเริ่มต้นเนี่ยผมจะทดสอบการตัดตรงธรรมดานะครับตามระยะที่เราต้องการนะครับเราก็ทำการเซตระยะตามที่เราต้องการเลยนะครับแต่ตรงนี้ผมแนะนำว่าตอนเซตระยะเนี่ยเราอาจจะต้องมีการวัดเทียบระยะนะครับจากตัวใบเลื่อยจนถึงรั้วนิดนึงนะครับเพราะบางทีตอนที่เรารีบหรือว่าทำการล็อกตัวรั้วแบบรวดเร็วเนี่ยบางครั้งมันอาจจะทำให้ตัวรั้วเนี่ยไม่ตรงนะครับเราต้องมีการวัดเพื่อเป็นการ confirm นะครับหรือว่าทำให้มั่นใจว่าระยะที่ได้เนี่ยมันตรงนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะตัด ตัวไม้ของเราเนี่ยตามระยะที่ต้องการได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทดสอบตัวอย่างตัวนี้นะครับผมเซตระยะนะครับของตัวรั้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณสิบเซนนะครับแล้วผมก็ไล่ตัด ตัวไม้เนี่ยตามระยะสิบเซนทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากที่ผมลองตัดดูนะครับแล้วก็ลองมาวัดระยะของตัวหน้าไม้นะครับที่เราตัดทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเท่ากันนะครับอยู่ที่ประมาณสิบเซนเป๊ะๆเลยนะครับทั้งหัวและท้ายนะก็ถือว่า ตัวเครื่องก็สามารถตัดได้ระยะตามที่เราต้องการได้ดีนะครับ ถัดมานะครับทดสอบกับตัวรั้วองศาตัวนี้ที่มันสามารถปรับตัว องศาของรั้วได้ในการตัดนะครับซึ่งเริ่มต้นผมก็ตัดที่เก้าสิบองศาก่อนก็ต้องบอกว่าสามารถตัดได้แนวองศาที่โอเคเลยนะครับในการตัดแบบ ตัดแบบ ตัดแบบแนวขวางของตัวหน้าไม้นะครับลักษณะแบบนี้จะเห็นว่าองศาที่ได้เนี่ยก็ถือว่าได้เก้าสิบองศาเลยนะครับอันนี้ผมทดสอบให้ดูโดยการจะขีดเส้นนะครับตาม แนวตั้งฉากกับตัวหน้าไม้เลยแล้วเราก็ลองตัดดูนะครับ อันนี้สังเกตตัวใบเลื่อยตอนตัดกับตัวเส้นดินสอนะจะเห็นว่ามันจะ ตัดได้ตรงตามแนวของดินสอเลยนะครับดังนั้นตรงนี้ก็ทำให้มั่นใจได้นะครับว่าตอนตัดไปเนี่ยมันจะได้แนวที่ตั้งฉากนะครับ ถัดมาเรามาดูการตัดเอียงสี่สิบห้ากันบ้างนะครับตรงนี้ ผมจะทดสอบนะครับตัดไม้ออกมาทั้งหมดสี่ชิ้นเพื่อประกอบกันนะครับเป็นลักษณะประกอบกันเข้าฉากที่เก้าสิบองศานะครับ นะครับผมก็ทดสอบตัดมาเลยนะครับเอียงสี่สิบห้าองศาทั้งสี่ชิ้นนะครับแล้วก็ตัดเอียงหัวท้ายสี่สิบห้าองศาทั้งสี่ชิ้นเลยนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราเอาไม้ทั้งสี่ชิ้นที่เราตัดมาเนี่ยลองประกอบกันดูนะก็จะเห็นว่ามันก็จะเข้าฉากกันได้ที่เก้าสิบได้พอดีเลยนะครับ อีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่ผมยังไม่ได้บอกไปก็คือความลึกในการตัดหน้าไม้นะครับหรือว่าความหนาของหน้าไม้ที่สามารถตัดได้ในกรณีที่เรายกใบเลื่อยสูงสุดนะครับตัวนี้สามารถตัดได้อยู่ที่ประมาณสักแปดเซนหรือสามนิ้วกว่าๆนะครับสามนิ้วหน่อยๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวถัดมาผมจะทดสอบโดยการเอียงตัวใบเลื่อยนะครับของโต๊ะเลื่อยวงเดือนเนี่ยเอียงที่สี่สิบห้าองศาแล้วก็ทดสอบในการตัดนะครับ เนี่ยไม้ที่ผมตัดก็จะหนาอยู่สักประมาณ สองเซนนะครับตัวนี้ นี่ครับผมก็สามารถที่จะดันตัดออกมาได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวแนวของเขาเนี่ยก็จะเอียง สี่สิบห้า องศาตลอดแนวนะครับ แล้วก็สามารถที่จะประกอบ เข้ากันได้นะครับ ที่ เก้าสิบ องศาได้ลักษณะแบบนี้นะครับ ถัดมานะผมก็ทดสอบนะครับในการตัด ตัวไม้เพื่อจะประกอบเป็นลักษณะเหมือนกล่อง นะครับ แล้วก็ให้ตัวบริเวณขอบของเขาเนี่ย ชนกันที่ เก้าสิบ องศาพอดีนะ เราจะตัดเอียงที่ สี่สิบห้า นะครับ ตรงนี้ผมก็กำหนดขนาดของตัวกล่องความกว้างความยาว แล้วก็ไล่ตัด เอียงนะครับ สี่สิบห้า องศาทั้งหมด สี่ อันนะครับ จะได้ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ เราก็จะสามารถเอาไม้ทั้ง สี่ ชิ้นนะครับ มาประกอบกันนะครับ แล้วก็เข้ามุมกันได้ที่ เก้าสิบ องศา ออกมาแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวโต๊ะเลื่อยวงเดือนเนี่ยก็สามารถที่จะปรับใช้งานนะครับ ตามองศาตามขนาดต่างๆ ตามที่เราต้องการได้นะครับ ตัวนี้ของ Bosch นะครับ สำหรับคลิปนี้นะผมก็พามารีวิวนะพร้อมแนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับสำหรับตัวโต๊ะเลื่อยวงเดือนของ Bosch นะครับ เป็นตัวขนาด สิบ นิ้ว หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ รุ่น GTS สองห้าสี่ นะครับสำหรับท่านใดที่สนใจอยู่ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลเบื้องต้นนะครับที่ใช้ในการตัดสินใจได้นะครับ ของ Bosch ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่ดีเลยนะ อุปกรณ์ต่างๆ ฟังก์ชันการใช้งานเนี่ยมีมาให้ครบทั้งหมดนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ Bosch เองเขาก็มีในส่วนของโปรโมชั่นต่างๆ ที่ผมได้แนะนำไปนะครับ เผื่อท่านใดกำลังสนใจก็สามารถดูเป็นข้อมูลแล้วก็เป็นแนวทางในการเลือกซื้อเครื่องมือช่างมาใช้งานได้นะครับ หรือว่าท่านใดสนใจโต๊ะเลื่อยวงเดือนตัวนี้ก็สามารถลองเข้าไปดูใน description หรือว่าในคอมเมนต์ที่ผมจะแนบข้อมูลของตัวโต๊ะเลื่อยไว้ให้ได้นะครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ